รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle แล้วก็ส่วนตัวใช้แล้วชอบชอบตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่ตั้งไว้อยู่ในบ้านนะคะ ก็ใช้ดีทั้งแปรงแปรงสีฟัน แล้วก็ใช้ดีทั้งยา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 สีฟันเลยค่ะครับ
ใช่
ก็ฝากฝาก Sparkle ด้วยนะคะ
ส่วนของออมก็ฝากเลอซาชาด้วยนะคะ
คะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็น คือพอทำงานแล้วรู้สึกว่าทีมทีมงานมาที่ที่ได้ร่วมงานแข็งแกร่งมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขาดูแลเราดีมากเลย รวมถึงเขาคิดผมคิดค้นใส่ใจผลิตภัณฑ์ ใช่ที่ที่ออกมาให้เราได้ใช้ได้ดีมากก็เลยรู้สึกว่ามีคุณภาพ
ใช่มีคุณภาพเนาะใช
อื่ม ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งค่ะ
นี่ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจล้นหลามเช่นเคย
ใช่
ใช่ จริง
ก็มีทั้งแฟนคนไทยแล้วก็แฟนอินเตอร์ด้วย
ใช่ก็โหวันนี้มาเยอะกันจริงๆนะแบบว่ามองไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบมองไปสุดลูกตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็หวังว่าจะได้เจอกันแบบนี้อีกหลายๆงานเลยแล้วก็ต้องขอบคุณ Do Daydream Sparkle แล้วก็เลซาชาด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้เจอกันค่ะ
อีเวนต์ตอนนี้คือเราแฟนคลับแน่นทุกอีเวนต์ไปหมดแล้ว
เออ ดีใจดีใจดีใจเพราะว่าเออแฟนๆก็มา support เราอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ดีใจ คือพอพอมีมีงานแล้วมีแฟนๆมามาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าหายตื่นเต้น แล้วก็อบอุ่นใจด้วยค่ะ
อืม
ห้างแตกอ๋อ
ห้างเขาใหญ
ห้างแต่กห้างแตกเป็นยังไงคะยังยังเดินได้อยู่
ใช่ใช่มีการจัดระเบียบเกิดขึ้นเออ
ยังเดินได้ ยังเดินได้อยู่ค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะฝากผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
แปรงสีฟันที่เป็น Triple Active ของเอ่อ Sparkle นะคะ มีสามโหมด ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ส่วนยาสีฟันมีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะ ส่วนตัวชอบเอ่อ In- Intense White แล้วก็ Coffee and Tea ก็ใช้บ่อยค่ะ
อืม
ก็ลองไปเลือกดูนะคะ สามารถหาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
ค่ สำหรับออมนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เลอซาชาค่ะ ก็จะมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือวันนี้เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะ เป็น แห่อ่ะขอเรียบเรียงก่อนเอ่อ Prolux Hyper Air Styler อ่าเป็นไดร์เป่าผมที่เปลี่ยนได้ถึง เจ็ด หัวจะทำสไตล์ไหนก็เอาอยู่ทุกทรงเลยค่ะ แล้วก็เป่าแล้วเนี่ยผมมีน้ำหนักสวยอีกด้วย ใช
อืม
่ สวยเหมือนพี่หลิงและน้องออมค่ะ
เออ
เออ
แสดงความยินดีขอแสดงความยินดีก่อนทั้งคู่เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงบ้างกับรางวัลนี้ทุกคน
ครับ ได้รับรางวัล ชื่อยาวนิดนึง
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยเนี่ยบอก
นั่นแหละ รางวัลนั้น
อ๋อออมจำได้ไหมลูก
ของออมนักแสดง ของออมนักแสดงที่น่าจับตามองของพี่หลิง
เออของของของพี่ของพี่หลิงแล้ว
ยอดนิยมสูง
แล้วนี่ก็
ยอด
อันนั้นแหละ
เออ
นิยม อ่า
เป็นไงบ้างความรู้สึกดีกว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างเอาพี่หลิงก่อน
อืม ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ คือ weibo เป็น เอ พี พี ของจีน ซึ่งซึ่งเราก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะ แต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีแฟนอินเตอร์ก็เลยไปหัดเล่น เราไม่คิดว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้ แล้วก็เราสามารถได้ interact กับแฟนแฟนอินเตอร์ในในในแอป weibo ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้รับรางวัล แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ ก็ขอขอบคุณทาง weibo แล้วก็แฟนๆที่คอย support แล้วก็คอยกดถูกกดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็คอมเมนต์ให้ตัวเองบ้าง ก็
<laughs>
ขอบคุณความเข้าใจนะคะอ่ะเดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆใน weibo ค่ะ
สำหรับออมใช่ไหม คือจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจมากแบบว่าไม่คิดว่า แบบเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เรามีวันนี้ได้นอกจากผู้ใหญ่ก็คือแฟนๆทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆในไทยหรือว่าแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อวานเว่ยป๋อก็ชวนเราให้ไปเอ่อรับรางวัลเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แฟนๆบอกว่าอยากให้ออมเล่นเว่ยป๋อบ่อยๆออมบอกว่าออมอ่ะเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจะแบบพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได
เอ้อส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไรให้อัพคลิปอัพรูป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อัพอะไรในเว่ยป๋อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเช่นรูปที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ได้อัพที่จุ๊บแกะเออ
แฟนๆบอกเมื่อไหร่จะ
<laughs> เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนนั้นอาจจะยังใช
เออ่ อาจจะยังหรอแสดงว่าแฟนๆยังไม่มีโอกาสจะได้เห็น
คือมันต้องเก็บไว้ดูกันเอง
เออ
คือหนูเป็นคนชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งถ่ายแล้วก็แบบเก็บไว้คนเดียว
เออ
ไม่แบ่งให้ใคร
อืม
จริง
เยอะมากลองถามแฟนๆเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆเขาจะแบบโมโหนะเพราะว่าหนูอะชอบบอกว่าหนูจะปล่อยแล้วหนูก็แบบไม่กล้าปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเล่า moment วันนั้นให้ฟัง
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
เออไปจุ๊บแก้ม
ไม่มีอะไรก็ congratulation นะคะ sis แล้วก็จูบหนึ่งท
อ่า เพราะปกีติเราก็จุ๊บบ่อยเวลาแสดงความยินด
จริงค่ะ
ี จริงเลยพี่หลิ
ฮะ
พี่หลีอย่าเกรง
เอาจริงๆไม่ปกติน้องออมไม่จูบ
น้องจุ๊บเมะจุ๊บหัว
แล้วหลิงก็ หลิงก็อ่าโอเคก็ถูก
อ่าอ่าอ่า
เออใช่เปล่าอืมบ้าง
อืม
แต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไง
คนเยอะ
อ่า
วันนั้นน่ะ
คือครับแต่ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
แล้วพี่หลิงไม่แบบแสดงความยินดีกับเขาเหมือนกันหรอ
ใช่ค่ะ แสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ
กลับไหมแสดงความยินดีบางคนก็แสดงความยินดี
เออก็แสดงว่า
ไว้ชีวิตหลิงหลิงคองด้วยเถอะยิ่ง
ไว้ชีวิต
introvert อยู่ แล้วแบบปุงใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่
เออ อืม
ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับค่ะ
อืมกลายเป็นว่า
น้องออมได้เจอกับคุณเจสสิก้า
อ๋อใช่เจอเดินผ่านกันเดินผ่านกันใช่เขาสวยมากเลยเจอจริงๆเจอนักแสดง
อืม
หลายๆท่านเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างเราก็เป็นแฟนเพลงของเขาด้วยแสดงว่าเต้นได้น้องออม
ก็ก็ก็ generation อย่างเงี้ยเออ
เย้
เออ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 นี่ใช่ปะ
มีการ มีการเกรงครบทุกสี
เออ เออ
เออ แต่ก็แบบว่ามีความสุขได้เจอได้เจอเหมือนเจอไอดอลเนาะ
มีความสุขเจอคนเจอคนเยอะใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เหมือนเราถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กวาดรางวัลละ หลังจากนี้น้อมรับไหม
ว้าว
เพิ่งได้รับ รางวัลเพิ่งออกงานครั้งที่สองเอง
หลังจากนี้ไงหลังจากนี้อืม
ใจเย็น ใจเย็นค่ะก็ทำอืมอะไรนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ใช่
ปีนี้คือแบบเตรียมตู้ไว้หรือยัง
เออ
กวาดรางวัล
อะไรนะคะ
เตรียมตู้
เตรียมตู้ไว้หรือยังแบบว่า
ตู้
ตู้โชว์รับตู้โชว์อะแบบ
เหรอ
ไว้เก็บรางวัล นักล่ารางวัลนักล่ารางวัล
<laughs> ตอนนี้มีแต่ตู้รองเท้า
<laughs>
<laughs> ยังไม่มีตู้รางวัลค่ะแต่ว่า แต่ว่าก็ยินดีถ้าถ้าแบบว่าคือคือต้องบอกว่าทุกรางวัลอ่ะมันเกิดจากแรง support ของแฟนๆก็ต้องขอบคุณ ถ้าถ้าได้รับงานที่สามจะเก็บตังค์ซื้อตู้ ครับผม
เออน้องออมล่ะคะฮัลโหล
<laughs> เช่นกัน เช่นกันก็ก็จริงๆ อย่างที่พี่หลิงบอกเลยค่ะว่ามันมาจากแรง support ของทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อจากแรงโหวตหรือว่ากรรมการเลือกคือออมก็ไม่แน่ใจว่างานไหนเป็นยังไงบ้างก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบร่วมแรงร่วมใจ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้รับรางวัลน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างงี้
เออ ก็แสดงว่าบ้านใหม่ก็อาจจะมีตู้รับตู้โชว์รางวัล
ใช่
เออ
มีสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ หลิงยังงงอืมก็รอติดตาม
รอติดตามค่ะ
พูดถึงซีรีส์
ซีรีส์เพียงเธอ
เป็นยังไงบ้างผมล่าสุดก็ขึ้นเทรนด์โลกอีกแล้วตลอดไป
โห
นี่เหรอ
แบบทุก อี พี เลย
อืม
ขึ้นทุก อี พี เลย ว้า You are the best แฟนๆ ก็ขอบคุณแฟนๆ ที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอด้วยนะใน X เนาะใน X ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถ้าง่วงก็นอนบ้าง ไม่ติด
จริงจะบอกว่าถ้าแบบไม่
ค่ะ
train จนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นอนนะเพราะว่าบางคนอ่ะออมเห็นเขาออกมา
เออ
train ว่ายังไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยออมก็ว่าเฮ้ยพักพักนะเราเอาแบบจอยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนบอกว่า
เออ แต่บางครั้งตัวเองก็ยังไม่นอน
เพราะเราก็ดูเทรน
บาง
เหมือนกัน
ด้วย
นึกว่าหนึ่งในนั้นคือน้องออม
ใช่ หนึ่งในนั้นคือฉันเอง
เออบางคนบอกว่าดูซีรีส์มือตาดูแต่มือปั่นอยู่
ใช
หู
เราก็เป็น
่
ฟังมือกด
เพราะหูฟัง แต่ตาไม่ได้ดูนะ
ตาสองข้างคนข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง
เออ
แฟนๆเก่งนะ เออ
เออ
ค่ะผมขอบคุณมากๆนะคะรักครับ ใช่ ตอนนี้ อี พี อ่ะ week นี้น่าจะ
อีพีห้า
อีพี หก
คือหก
เอาอีกนี้
อีพีห้า
อี พี
ผ่านไปแล้ว week นี้ อี พี หก ก็อ่าห้า อี พี ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้การได้รับการตอบรับแบบดีมาก ขอบคุณทุกคนที่ชอบเพียงเธอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ
ไลล่ากับพี่ตะวัน fever มากเมื่อไหร่จะรักกันคะ
โอ้ไอล่ากับพี่ตะวันเหรอ น่าจะ อี พี
เฮ้ยจบแล้ว
เอ๊ะ อี พี ที่ผ่านมายังไม่รักกัน
รักแล้วรักแล้ว
รักแล
รัก้แล้ว
ว อ่า
อื ม
จัดการคุณพีทก่อนตอนนี้
อาจจะยัง อืม
ค่ะ
อี พี ที่ผ่านมาก็ถึงหัวคุณพีไปได้อยู่
ใช่เป็นเป็นนักวางแผน
ใช่
แล้วก็
ชอบวางแผนพี่พี่พีทการละครอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มีหลายคนชื่นชมน้องออมซีนดราม่าคือบทยาวมาก
อืม
อืม
เป็นไงบ้างซีนดราม่าบนดาดฟ้าบทบทยาวมาก
เขาเตรียมตัวนานมาก ตั้งแต่รับบทมาจนถึงวันถ่ายหลิงว่าระยะเวลานั้นน่ะ
ใช่
น่าจะมีครึ่งปีได้
ไม่คือคือคือ
ตั้งแต่ไพลอต
ใช่ตั้งแต่ที่ถ่าย pilot อะเราถ่ายนี่ตั้งแต่ pilot เพราะฉะนั้นออมแบบออมจำบทนี้มาตั้งแต่แรกแต่หมายถึงไม่ได้ท่องทุกวันนะแต่ว่าแบบก็คือพอได้มาก็อ่านอาทิตย์นี้เหมือนจะถ่ายก็อ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนอ่านมันทุกอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบข้างบนอุปสรรคมันก็เยอะมากแบบมีลมตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลนะร้องไห้ปกติแต่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบลมมันแรงมากแล้วก็แบบผมเข้าหน้าอะไรประมาณนั้นแบบ
อืม
มีอุปสรรคเยอะมากตอนที่ถ่ายข้างบน
อืม จริง
อืม
บทมันออกมาจากใจ
โห ถามพี่นาย <laughs> เอามาจากใจพี่นายเลย
แต่มันก็ฟินเลยเพราะว่าเป็นฉากชกกันครั้งแรกในเรื่อง
ครั้งแรกในแปดป
ในีแปดปี
ใช่
แอบรักมาแปดปีในเรื่อง
หรอ อ๋อหมายถึงตัวละครในเรื่องเป็นยังไงบ้างซีนนั้น
อืม
เศร้าและ ต้องมากรีดต่อ
สอารมณ์สวิง
<laughs> ไบโพล่าใช่ไหมที่บอก
<laughs> แบบว่าแบบพูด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 เหมือนระบายความในใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เขินไหมคะพี่หลิง
คะหลิงเหรอ
เขินไหม
ถามว่าเขินไหมคือเห็นเห็นแบบคือต้องบอกว่าน้องออมตั้งใจกับซีนนี้มากๆหนูก็แอบเป็นกำลังใจแบบว่าในใจในขณะที่หนูก็ต้องมีสติกับน้องออมเพื่อที่จะส่งอารมณ์กับน้องออมด้วย
ใช่ใช่ใช่
เขินไหม เออ เรียกว่ามีหลายอารมณ์ละกันมีหลายมิติ
อืม
ใช่เพราะว่าตั้งแต่แบบปปฏิเสธแล้วก็ความในใจจนแบบว่าเออไม่ไหวแล้วยอมรับรับรักอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอารมณ์มาก
อืม
ต้องไปดูนะคะซีนนั้นบนเพดาน
เออ
ว่าน้องออมแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน
เอออ่ะ spoil อี พี หกหน่อยพี่นาจะได้มีมี love scene อีกไหมคะ
อี พี หก
เพราะว่าเราหรือว่าเราต้องลุ้นไปแต่ละอีพี
หนูลืมดู teaser มันจะเป็นยังไงต่อนะ
เออ อี พี หกก็น่าจะ
เออพี่ตะวัน
พี่ตะวันน่าจะเริ่มจัดจัดการคุณพีท <laughs> ใช่เปล่านะ
มีมีฉากในเต็นท์โผล่มาแล้ว
อ๋อ เอ้า ก็ไปปิกนิกเฉยๆ ในเต็นท์อะไรล่ะคะ ปิกนิกนอนแยกกัน
เออ
นอนแยกเต็นท์กันนะคะ อี พี หก น้องไอล่าอาจจะตกน้ำ
ก็คือมันจะมีหนาวนะก็คือมันมีหนาวไหมหนาว
อ่ะ หนาว
แล้วนอนแยกกันจะทำยังไง
ห่มผ้า
เออจบ
ใช้โลซาชาเป่าให้อุ่น
เออ
คือนอกจาก episode ห้าที่เล่นดีมากแบบคนจดบทบนเพดาน มีคนบอกว่าแต่งเพลงเก่งด้วย
ดาดฟ้าไม่ใช่เพดาน
ใครแต่ง
มีคนแต่งเพลงเก่งด้วย แล้วก็บอกว่า แฟนมีแฟน
อ๋อ แต่งเพลงกับพี่สมิธ
อ๋อแล้วยังไงคะน้องออม
เออก็แต่งเพลงเฉยๆแต่งเพลงเฉยๆเราก็นั่งเล่นต่อเราแต่งกันมาตั้งครึ่งชั่วโมง เรานั่งดีดกีตาร์กันมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วเราก็แบบร้องไปเรื่อยหาอะไรทำ ตอนนั้นรอเข้ารายการอะไรอย่างเงี้ย
น้องว่าอะไรนะ แล้วแล้วหลิงก็เขินด้วยโอเคเดี๋ยวน้องเขาเขิน
เออ เออแล้วแฟนจะมีซิกแฮกแล้วแฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ ลิงคอง
เออคือ
อืม
ก็ตามสไตล์น้องออมอะค่ะใช่
อี พี
แต่งเพลงให้
เขิน
แต่งเพลงเป็นการแต่งเพลงนะคะทุกคน
นั่ง ทำตัวไม่ถูกหยิบหนังสือมาอ่านก่อน
ไม่แต่งชื่อแบบพี่ตะวันอะไรเงี้ยใช้
เออ
มันมันเข้าเข้าเข้าจังหวะ
<laughs> ครับผม
ล่าสุดทวงทวงกันบ้านที่สอบถามไปครั้งที่แล้วทาง
ครับผม เราลืมตั้งชื่อบง ชื่อน้องอะไรดีอะบงเราอะเดี๋ยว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 ออมช่วยคิดกับพี่หลิงเดี๋ยวเดี๋ยวออมโพสต์ไปในโซเชียลละกันค่ะ
อ๋อ Girl Club อ่า วันที่สามสิบป่ะคะ
อืม
อ่าวันที่สามสิบเดือนนี้ช่องสามจัด Girl Club นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของทางช่องสามค่ะ ก็เออเมื่อกี้ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะ ให้หลิงล้มมวยกับห้ามล้มมวย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะ ยังสรุปไม่ได้ค่ะ ครับผม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นนะคะ แต่ว่าเล่นเล่นเล่นเต็มที่เลยออมว่าเล่นเต็มที่เลย ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้
อืม เอาสิ เอาสิ นะครับ ก็ติดตามติดตามกัน
ค่ะ
อัปเดตกันเรื่อยๆโอเ
ในไลฟ์สตรีมมิ่ง
ค่ะ
ค โอเค สาวๆพี่ขอพักนี้ก่อนนะ
เริ่มตรงเลยไหม